เอาเลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่ร้านข้าวนะครับผม
หมูกระเทียม
วันนี้อยู่ร้านข้าวนะครับผมข้างทาง
สุกี้
แต่ว่า
ซุกี้หมูซุกี้หมูนี่น้ำใช่ไหมใครสั่งซุกี้
มาเบิ่ง มาเบิ่งครับแม่ๆครับ อันแม่อันแม่แม่ค้าเพิ่นทันได้เก็บของลง
คนละอันอันนี้ซุกี้ทะเล
ทันได้จัดของอยู่ครับ
อันนี้ซุกี้หมู
มาขอแม่แม่มาขอแม่ค้าเพิ่นนั่น
ครับ
เพิ่นให้ได้กินก่อน
ยำสอง
ออกจากงานมาวัดแล้วก็นี่ใครมาหอมนางเอกหอมแอมเนี่ย
อ้าว
พระสวามีเหรอ
เขาเป็นเธอเขาเป็นเขาเป็น
เอามาแจกกันให้จะกิน
พอแล้วกินข้าวก่อน
ล้างแล้ว
อิ่มแล้วเนี่ยไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ย
ล้างแล้วอ่ะแย่
บรรยากาศนะครับผมเอา
แม่ค้าทันได้จัดของอยู่
นี่ป๋าถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เราเล่นเสร็จใช่ไหมเรามางานเหลือร้อยกิโล แล้วก็ขับเข้างานเจ็ดชั่วโมงนิดๆยังมีเวลาแบบเออ
ใช่
ป๊อปเอาไหมตัวเนี้ย
วันนี้เรามีโปรแกรมไปไหน
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกอะไรพูลวิลล่าเหรอ
พักในเมืองอะมันนี่
ในเมืองบุรีรัมย์
เออมีสระน้ำ
สระน้
เราจะวัดจะใส่ชุดบิกินี่แฟนคลับ เอฟ ซี คอยดูแล้วกันงาน
ำอ้าวในนี้ถ้าทุกคน
ทุกคนต้องใส่
ต้องมีชุดว่ายน้
มีชุดว่ายน้ำ
อยู่ไหนอ่ะ
ำเมื่อเอื้อนเขาตัวคนสิพากันไปพัก ไปด้วยกันครับเตงเป็นไรคนมวนห้องละห้าร้อยเอง
รถไฟไปทางไหน
ห้องละห้าร้อยเอง
ไม่ใส่นะพี่วัด
บ่ใส่บ่ซั่น
ดีมากพี่ออกให้เองพี่ออกค่าห้องให้เลยอาจูโอ้อาขวัญ
มันเป็นรีสอร์ทนั่นแหละแต่มันมีสระ
แต่มันมีสระว่ายน้ำรวมไงเท่ากับแล้วก็ตอนเย็นเราก็ไปซื้อกุ้งซื้ออะไรมาทำแบบปิ้งหมาล่าย่างกุ้งอะไรกินกันอะไรเงี้ย
ก็เลยพักผ่อนพักผ่อน
พักผ่อนชิวๆกันนะเออของละห้าร้อยหนึ่ง
จริงแล้วก็ห่างจาก
พี่จูแล้วก็ยาสุ
พักกันใหญ่
พี่จูกับยาสุเพชรไปนั่งปักนี่นะขายงู
ได้นี่ก็จะไปด้วยป้ามันเมื่อโชคแล้ว
ไปว่ายน้ำอีกแล้วบ่
ไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำ
ว่ายน้ำไม่เป็น
อันนี้ก็จะเล่นด้วยก็ไปก่อขอบไง
อีกแล้วเตี้ย
ป้าเขาว่ายน้ำมาเป็นเดี๋ยวจะสอนเขาว่ายน้ำ
พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้แม่นบ่
ผมอยากกินน้องไม้เฮ็ดหยังกินได้
อยู่อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหนนะบุรีรัมย์แม่นบ่มื้ออื่นเนาะ
ผมสั่งยังก่อน
มื้ออื่นสิไป
พัดออกไป
อั่นมื้ออื่นสิไปอั่นที่ไปพักอยู่บุรีรัมย์
พี่แกงรวมท่านท่านท่านเส้นใหม่นะงั้นโอเคครับ
แม่ค้าทันได้เก็บของอยู่ครับเพิ่นทันได้เก็บของอยู่
ฉากนี้ก็เลยเป็นไฮไลท์ของเรื่องไปเลยหาซื้อสีแกงซื้อสีโอ้ยจะเรียนอันนี้อยุ่มาเอื้อนวันแรกนะ
พี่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 จ๋า
ให้อีกคนเล่นอันนี้ดีกว่า จากนั้นเลือดสีศูนย์เลือดแสงแห่งอีภาค ดังมือเป็นยะเอ็นที
เออเออพี่บอส
เดี๋ยวใส่อีกคนบอก
เออพี่บอสแบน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 
เจอกูเลยอีโกดมึงเจอกูเลย
เอาไหมเอาไหมยังไงตายังไงนะพี่บอส
จากนั้นเลือดสีโกรธให้เลือดเสียงให้อีภาคดังมือเป็นยะเอ็นตีเฮ้ยแค่พ่อแผ่แม่ไม่ยัง
เอา
เจอกูเลยตีมันสิเล่นน้ำกันได้อยู่บ่ละโซนสิว่านังหัวกันอยู่ติ
ไม่พี่เตรียมไว้เลย อ่ะเดี๋ยวคุยกับมันเลยเนี่ย
จะคำ
อันนี้ตัวแรกที่เราจับได้ ตัวแรกที่เปิดกล่องจุ่มออกมา ไม่ถูกจะฉลกชะตาน้อง ก็เลยจับได้ใส่งานลาย หมวกมันหาย หมวกนางอย่างน่ารัก หมวกทิพย์
มือเที่ยวมันไปเล่นน้ำมันละ
เออมึงไปเล่นน้ำหมวกเสียใส่บัว
ปอคายลีก
กระเป๋าเขาแล้วแจก
แต่มึงเรียกก็จะมาคืนทีละ
กระเป๋าวิเศษเด้อแต่แค่ได้กระเป๋า
เออก็เซ็น
อู้ยฟิลเตอร์เพิ่นเขาว่าเป็นเด็กสิบสองสิบสาม
เอาไปตั้งเดียว
ม่วงมากกว่าก่อนไม่หามาศูนย์แท้
เอา
ปื๊ดบางในหันไปเบิงโอ้ชีวิตมันเป็นสาวสำหน่อยสิบสองสิบสาม
เอาก็ให้ผู้เขามาเบิ่งเพิ่นบ่อดสู
โอ้
อดหมู
ย
กันมาเห็นความจริงอดหมูได้นี่ จริงบ่
ให้อีแกมใส่น้ำเนี่ยแม่ค่ะโอ้ยอีกแล้วตีอีกแล้วตี
อีกแล้วตีแต่ว่าทั้งหมวกไปเบิ่งเลย
ซื้ออายุแม่ซะบ่ล่ะหกศูนย์ไปใส่หรอเบิร์ดละตีเออเออ
เจ็ดศูนย์จ้า
บางอย่างเลยมันเลขออกมันหยังแม่
จ้า
เลขออกมันขูดเลขออกมันขูดเลขไม่หยังฮะ
เลขออกว่าหยัง
โอนได้
มันจังได๋
ศูนย์สองศูนย์สองกับบ่ยังอีกแต่สิซื้อมีแต่สอง
ใจเย็นใจเย็น
มันเบิ่งจังไดแม่
ใจเย็น
เบิ่งลงไปจังซี่แล้วจ้า
นี่นี่วันพุธนี่ถ้าเจ้าถ้าจะมาเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์สองศูนย์สี่มันออกวันพุธนี่เลขออกวันพุธนี่ถ้ามาสี่มันก็จะมีสี่ศูนย์
บ่มักเลขปันใด
สี่ศูนย์นี่ดิสามสี่ศูนย์
เออ
อุ้ยเก้าแปดห้าสามสี่ศูนย์น่าดูเลย
เฮียนแน่
แต่เมนูอาหารเนาะ
เก็บสแตมป์มาให้หน่อยนะ
เลขเลขวันเกิดหนูเลย
คือตัวใดบ้างเลขที่ไม่ยังบอก
ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งตุลา นี่น่าได้ไปขึ้นนั่นนี่
สองสี่
ถือสองตัว
นี่ไงสองสี่
อาซื้อต่อพัน
แล้วก็ตอนนี้ไปเบิ้งได้เปล่า
รูปลายเนี่ยหักเปอร์เซ็นต์ลายเนี่ย
เอาค่าน้ำมันไปเอาเดเดน้ำมันเขาขี้ไปเขาเติมไปอีกบักหลาย เห็นบ่นั่นเติม
เก้าร้อยนะ
แม่ก็บอกขายไม่เยอะ
แม่มีซอสแม่มีมันเบิดจ้าอันเดียวมันเบิด
สองอีกแล้ว
พี่ได้ค่ะ
สิซื้อตัวใดบ่เอ่ยวันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
หันซื้อหกสองแต่มันออกบนแม่
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกา
เดี๋ยวมันมาสองหมวดจัง
จะซื้อสิบแปดงวดนี้พองวดต้องหันซื้อ
มาสองศูนย์ก็บอกกดอยู่เนี่ยศูนย์สองสองศูนย์
พอซื้อแน่เป๋าตังค์
เดี๋ยวได้แม่แป๊บนึง
ตัวไหนจ้า
เดี๋ยวหาแป๊บนึงเนี่ยปีปีนี้หกเจ็ดหกแปดหกเจ็ดดิ
สถิติบ่
วันนี้เราเล่นแล้วเราก็จะ
จู ลาคลิปให้แน่ลาคลิป
บ๊ายบาย
เอ้ย
แม่เดือนหยังเดือนนี้
พฤศจิกา
ลาคลิปให้แน่
อันปีหกเจ็ดมัน
ถ้าคลิปนี้กับฝากเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องรบไทย
ตอนนั้นได้กินข้าวแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
ไม่ได้กินไว้เนี่ย
ขึ้นหน่อยเถอะ
เอา
ไม่ว่าไปเล่นโซกไปเล่นไซแน่พี่จู
บอบอ
เมนูแม่ลุงยัง
ว่าสวัสดีครับวันนี้ก็ลาลาคลิปนะครับวันนี้ก็พอพอกันเด้ออยู่ที่เออไปชบูรณ์เพชรเพชรเบิร์นก็ว่าไปต้นมือกับพอกับซูลุงสุริก็ว่าไปต้นเนาะ
ซ้ำแล้วคนรออะไรแล้ว
โอเคสัน
จบ
ปาดจบแบบง่ายครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทนะครับแม่ๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพอกันไหมครับเย็นนี้ที่เพชรบูรณ์นะครับผมที่อำเภอไหนผมจำอำเภอบ่ได้เย็นนี้ที่เพชรบูรณ์กับพอกันเด้อครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ